Area Football พื้นที่นี้มีแต่ฟุตบอล Area Football ครับคลิปนี้เรานำเสนอเอ็นโกโลก็องเต้นะครับจัดการนักเตะดังระดับโลกซะอยู่หมัดนะครับแต่ว่าจะมีกี่คนไปดูกัน
ถูกเป็นล้านจ่ายเป็นล้าน
กัน
เว็บหวยที่ดีที่สุด จ่ายแพงที่สุด บาทละ เก้าร้อย สนใจสมัคร แอดไลน์มาที่ ไลน์ แอดหวยเก้าห้าสอง
เริ่มมาที่คนแรกครับเลโอเนลเมสซี่นะครับก็องเต้เจอเมสซี่ครับทั้งทีมชาติทั้งสโมสรนะครับ เอาเมสซี่อยู่เลยครับนี่คือมิดฟิลด์ตัวตัดเกมที่ดีที่สุดในโลกนะครับ ก็องเต้เอาเมสซี่อยู่หมัดเลยนะครับไปไหนไปกันครับ ไปไม่เป็นเลยครับเมสซี่ถึงกับหงายเงิบนะฮะ ซาดิโอมาเน่ครับดูโอ้โหเจอก็องเต้แต่ลอดขาเลยครับ หุบขาไม่ทันครับก็องเต้โหดจริงนะครับดูมาเน่กระชากมาก็องเต้มาจากข้างหลังนะครับตามมาไกลๆครับดูนี่มาเน่มีความเร็วนะครับแต่ว่าไม่ได้ระวังตัวครับก็องเต้สไลด์เลยครับคนที่สามโทนี่โครสครับมิดฟิลด์ตัววางบอลที่ดีที่สุดในโลกจากเรอัลมาดริดครับเจอกับเชลซีของก็องเต้คนที่สี่ครับมาคาร์แรชฟอร์ดนะครับกองหน้าของแมนยูครับ ความพริ้วไม่เป็นรองใครครับแต่ว่าเจอก็องเต้เข้าไปก็ไปไม่เป็นเหมือนกันนะครับ โหแรชฟอร์ดครับจบไม่ได้นะครับก็องเต้ถึงเตะทิ้งไปหมดเลยนะฮะ โหก็องเต้นี่สุดยอดจริงๆครับ เอริกลาเมล่าครับของทอตแนมฮอสเปอร์ครับก็ไปไม่เป็นเมื่อเจอก็องเต้ครับ ดูฮะก็องเต้ตามไปกระชากนะครับ ทาคุมิมินามิโนะครับฟอร์มดีกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับเจอก็องเต้จัดให้นะครับคนที่หก และบรานาโดซิวานะครับตัวจี๊ดจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกก็องเต้ครับดูเหมือนอยู่ห่างนะครับ เลี้ยงเข้าทางก็องเต้เองแบบนี้ก็เสร็จแล้วครับ โอ้โหครับแฮร์รี่เคนครับกองหน้าระดับโลกหมายเลขหนึ่งในเกาะอังกฤษนะครับเจอก็องเต้สอยครับดูดูฮะ โอ้โหครับดึงก็องเต้ก็เอาก็องเต้ไม่อยู่ด้วยนะครับตัวก็ใหญ่กว่านะครับสำหรับแฮร์รี่เคน และคนสุดท้ายครับ เค ดี บี มิดฟิลด์จอมทัพของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับนี่คือจอมทัพที่ว่ากันว่าเก่งที่สุดในยุคนี้นะครับเจอก็องเต้เล่นงานเข้าไปนะครับเอาไม่อยู่ครับและนี่คือเก้านักเตะดังครับที่ก็องเต้จัดการซะอยู่หมัดเลยทีเดียว อย่าลืม Subscribe กับคอมเมนต์หรืออยากชมคลิปอะไรต่อไปก็บอกกันมาได้เลยที่เม้นต์ด้านล่าง